คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ต้องขอแก้ข่าวก่อนเลย ข่าวที่ญี่ปุ่นกดดันไทยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ จริง ๆ แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขากดดันเขมร ญี่ปุ่นเขาช่วยไทยเรานะครับ แล้วเขมรต่างหากที่มากดดันไทยต่อ โอ้โห ต้องบอกว่างานนี้รถทัวร์เปลี่ยนข้างแน่ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ ส่วนทางด้านไทยมีงานวิจัยโดรนของกองทัพเราที่บอกเลยว่าพัฒนาไปอีกขั้น ทิ้งระเบิดกันรัวๆ ขออัปเดตสถานการณ์ชายแดนล่าสุดก่อนครับ เริ่มที่ความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรกันก่อน วันที่ 13 กันยายน ตอนนี้ทหารเขมรขนกำลังไปแนวหน้าอย่างต่อเนื่อง และมีเป็นภาพทหารเขมรกำลังขุดสนามเพลาะ ขุดคูเลน สร้างบังเกอร์กันอย่างขมักเขม้นเลย
ขุดกันเยอะมากเลยนะคะ มีอัปเดตมาทุกวัน แล้วบังเกอร์ที่เขาสร้างเนี่ย มันจะช่วยอะไรได้จริงเหรอคะในยุคนี้
ถ้าเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็อาจจะใช่ แต่นี่มันปี 2568 แล้วครับ การรบมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ไอ้บังเกอร์ที่ขุดๆ กันเนี่ย ถือว่าก็ยังพอช่วยได้บ้างครับ แต่ถ้าเจอ F-16 หรือกริพเพนมันอาจจะกลายเป็นหลุมฝังตัวเองก็ได้ครับ เพราะตรงนี้ไม่ได้ใช้แค่พลทหารรบกันแล้ว ล่าสุดมีภาพที่ภูมะเขือวันที่ 26 กรกฎาคมมาให้ดูกันครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เรายึดภูมะเขือคืนมาได้ จะเห็นได้ว่าไทยเราถล่มฐานที่มั่นบนภูมะเขือของเขมรยับเลยครับ
อือหือ ยับจริง ๆ ค่ะ
ขอย้อนความไปนิดหนึ่งครับว่าภูมะเขือเนี่ยมันไม่ใช่แค่เนินเขาธรรมดา แต่มันคือทำเลทองทางยุทธศาสตร์ มันเป็นจุดที่สูงที่สุดในบริเวณนั้น ใครคุมตรงนี้ได้ก็เหมือนมีตาวิเศษมองเห็นไปได้ไกลถึงปราสาทพระวิหารที่อยู่ห่างไปแค่ 2.8 กิโลเมตร สามารถควบคุมเส้นทางต่างๆ ได้หมดเลย เขาถึงเรียกกันว่าเป็นหัวใจของการควบคุมชายแดน ซึ่งพวกทหารเขมรเนี่ยมันลักไก่เข้ามาตั้งฐานที่มั่นตั้งแต่ปี 2551 แล้ว 10 กว่าปีที่เราเสียเปรียบตรงนี้มาตลอดเลย
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็พยายามใช้สันติวิธี พยายามเจรจา แต่มันก็เหมือนสีซอให้ควายฟังนั่นแหละ เขาก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ลุกล้ำเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันที่ 26 กรกฎาคม วันนั้นกองทัพเราตัดสินใจเปิดปฏิบัติการทางทหารในช่วงเช้ามืดเลย แล้วก็เป็นไปตามคาด แค่เวลา 9 โมง 20 นาทีเท่านั้นแหละ ทหารไทยเราก็สามารถผลักดันทหารเขมรออกจากพื้นที่ได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ
โอ้โห รวดเร็วมากเลยค่ะ เราใช้วิธีไหนคะ
นี่คือปฏิบัติการรบร่วมเต็มรูปแบบ มีทั้งกำลังภาคดินและก็กำลังทางอากาศที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด มีรายงานข่าวจากหลายสำนักเลยว่า เครื่องบินขับไล่กริพเพนของเราขึ้นไปโชว์ศักยภาพ ถล่มยับ ชนิดที่ว่าฐานที่มั่นของเขมรบนนั้นเละเป็นโจ๊ก ภาพถ่ายหลังการรบที่ออกมานี่ชัดเลยว่าไม่เหลือซาก พอทหารเราเข้าเคลียร์พื้นที่ได้ก็จัดการเชิญธงชาติไทยของเราขึ้นไปโบกสะบัดบนยอดภูมะเขืออย่างสมภาคภูมิ หลังจากนั้นเราก็ไปตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของเขมรที่อยู่ข้างล่างหน้าผาด้วย ป้องกันไม่ให้มันส่งคนมาเสริม หรือมาตีโต้กลับได้อีก นี่ก็เป็นภาพในวันที่ 26 กรกฎาคมที่เราทำการยึดคืนมาได้สำเร็จ ต้องบอกว่าทหารไทยสุดยอดจริงๆ ครับ และตอนนี้ภูมะเขือเราก็ได้ทำการสร้างถนนขึ้นไปแล้วด้วย ไทยเราก็มาปักหลักสร้างฐานกันอย่างเต็มตัวเลยทีเดียว
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
และล่าสุดโดรนโจมตีของเราฝีมือคนไทย 100% ไปถึงขั้นที่ทิ้งระเบิดทีละหลายลูกพร้อมกันได้แล้วนะครับ โคตรโหดเลยครับ ฝั่งเขมรทุ่มเงินทุ่มแรงงานขุดบังเกอร์สร้างที่มั่นคงแข็งแรง แต่ฝั่งเราแค่ส่งโดรนลำเล็ก ๆ ที่ผลิตเอง ต้นทุนต่ำ บินเข้าไปหย่อนไข่ รับรองกลายเป็นโกโก้ครันช์ บังเกอร์ที่ขุดมาเป็นเดือนๆ อาจจะพังในไม่กี่วินาที มันทำให้ยุทธศาสตร์การป้องกันของเขมรทั้งหมดกลายเป็นของล้าสมัยไปในพริบตา นี่คือการมองการไกลของกองทัพเรา
ทีนี้ขอต่อที่เรื่องญี่ปุ่นก่อนเลยค่ะ ที่มีข่าวว่าญี่ปุ่นซึ่งเป็นมหามิตรของเรามากดดันให้เราเปิดด่านชายแดน
เรื่องนี้ดูดีๆ แล้วมันไม่ใช่ครับ คนไทยจำนวนมากก็รู้สึกแบบเดียวกัน ทัวร์ไปลงเพจสถานทูตญี่ปุ่นกันเต็มเลย แต่พอไปสืบค้นข้อมูลดูดีๆ แล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ความจริงก็คือ ญี่ปุ่นไม่ได้กดดันเรา แต่เขากำลังช่วยเราต่างหาก
เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องของเรื่องมันมาจากนโยบายการลงทุน Thailand Plus One พูดง่ายๆ ก็คือญี่ปุ่นเขาใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลัก แล้วก็ขยายการลงทุนสร้างโรงงานชิ้นส่วนเล็กๆ น้อยๆ ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเขมร ลาว พม่า เวียดนาม เพื่อใช้ประโยชน์จากค่าแรงที่ถูกกว่า ทีนี้พอเราปิดด่านชายแดนไทยเขมรปุ๊บ มันก็เหมือนไปตัดเส้นเลือดใหญ่ของเขาเลย การขนส่งชิ้นส่วนต่างๆ จากโรงงานในเขมรมาประกอบร่างที่ฐานหลักในไทยมันหยุดชะงักหมด บริษัทญี่ปุ่นก็เดือดร้อนครับ
อ๋อ เขาก็เลยต้องออกมาเรียกร้องให้เปิดด่าน
ใช่ครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่เขาไปเรียกร้องที่ไหนและพูดกับใคร วันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมานายอุเอโนะ อาซุชิ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศกัมพูชา เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเทศกัมพูชา แล้วพูดชัดๆ เลยว่า ผมเข้าใจว่ารัฐบาลเขมรอยากให้บริษัทญี่ปุ่นช่วยจ้างงานแรงงานเขมร 800,000 กว่าคนที่ตกงานกลับมาจากไทย แต่ในเมื่อด่านมันยังปิดอยู่แบบนี้ บริษัทญี่ปุ่นก็ลำบากมาก การจะจ้างงานใหม่ๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อุเอโนะ อาซุชิ ยืนยันว่าบริษัทญี่ปุ่นบางแห่งกำลังมองหาพนักงานใหม่ และหวังว่าทางกระทรวงแรงงานกัมพูชาจะอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ ขณะเดียวกันทางรัฐบาลญี่ปุ่นจะพิจารณามอบการสนับสนุนด้านการฝึกหัดอาชีพแก่แรงงานที่เดินทางกลับมา เรากำลังหารือเกี่ยวกับกรอบเวลาและวิธีการต่างๆ อย่างเจาะจงกับฝ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง ในนั้นรวมถึงกระทรวงแรงงานและการฝึกหัดอาชีพของกัมพูชา และอยากสำรวจความเป็นไปได้ต่างๆ นานา เพื่อสนับสนุนในเรื่องนี้ ในนั้นรวมถึงการร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลาย เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาระบุ
ฟังดูดีๆ แล้วเหมือนเขาพูดเพื่อกดดันรัฐบาลเขมรเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เขาไม่ได้มาพูดที่กรุงเทพ เขาไปพูดที่พนมเปญ เขาไม่ได้บอกว่าไทยต้องทำอะไร แต่เขาชี้ให้รัฐบาลเขมรเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนของตัวเอง ว่าแรงงาน 800,000 คนกำลังจะไม่มีงานทำ การลงทุนใหม่ๆ ก็จะไม่มี ทีนี้คุณนั่นแหละที่ต้องไปจัดการปัญหาเปิดด่านให้ได้ มันคือการโยนเผือกร้อนกลับไปให้รัฐบาลเขมรเต็มๆ เลย ซึ่งมันได้ผล เพราะมันสร้างแรงกดดันจากภายในประเทศให้รัฐบาลเขมรต้องรีบหาทางเจรจากับเรา
แล้วที่ตอนแรกรัฐบาลไทยออกมาสื่อสารว่าญี่ปุ่นกดดันเราเหรอคะ
นั่นแหละคือความผิดพลาดในการสื่อสารของรัฐบาลเรา ที่ทำให้คนไทยเข้าใจผิด และผิดใจกับมิตรแท้อย่างญี่ปุ่นไป ทั้งๆ ที่ในความเป็นจริงญี่ปุ่นกำลังทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราอยู่ด้วยซ้ำ คือเขาบอกเขมรน่ะมันเป็นหน้าที่ที่เขมรต้องไปจัดการเคลียร์ตัวเอง เคลียร์ให้ด่านเปิดให้ได้ เขารู้ว่าไทยทำถูกต้องตามกติกา เขาไม่ได้มาบอกไทยให้เปิดด่าน ทีนี้ตอนนี้หลายคนก็เข้าใจผิดว่าญี่ปุ่นมากดดันเรา บริบทมันต่างกันเลยนะครับ การที่ญี่ปุ่นพูดกับฝั่งเขมรเขาไม่ได้ประกาศตรงๆกับฝั่งเราโดยตรงว่ารบกวนไทยช่วยเปิดด่าน
ค่ะ
ซึ่งในขณะเดียวกันทางฝั่งทหารของเราก็ยืนยันเสียงแข็งมาตลอด เขาไม่ได้อยากเปิดด่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านแม่ทัพภาค 2พลโทบุญสินพาดกลาง หรือแม่ทัพกุ้ง หรือจะเป็นเสเบิร์ดทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าภัยคุกคามยังไม่หมด ถ้ายังไม่เลิกวางระเบิด ถ้ายังไม่ถอนอาวุธก็ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องเปิดด่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมยกให้เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลเลยนะครับ เป็นการสื่อสารที่ทำให้คนไทยเกลียดญี่ปุ่นซะงั้น คือจะบอกว่าส่วนตัวผมก็ชอบความตรงไปตรงมาและความซื่อสัตย์ของญี่ปุ่นอยู่เหมือนด้วยเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ
อย่างล่าสุดนายกญี่ปุ่นอิชิบะลาออก หลังบรรลุการเจรจาการค้ากับสหรัฐ และบอกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้พรรครัฐบาลพ่ายแพ้การเลือกตั้ง คือเกิดความไม่พอใจของประชาชนต่อปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น เขาจึงรับผิดชอบโดยการลาออก ที่บอกเรื่องนี้เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดคำไหนคำนั้นนะครับ ไม่กลับไปกลับมา และเขามีความรับผิดชอบต่อคำพูดต่อการกระทำแล้วก็เห็นได้ในหลาย ๆ ครั้งที่มีการลาออกเพราะทำผิดพลาด แล้วเราก็ยังไม่เห็นการพูดหรือเอกสารใด ๆ ที่กดดันฝ่ายไทยเลยนะครับ มีแต่บิ๊กเล็กนะครับที่ออกมาบอกซึ่งผมก็ไม่รู้บิ๊กเล็กเสียท่าเขมรโดนเขมรกดดันมาหรือเปล่า มันไม่ใช่หน้าที่เราเลยครับที่ต้องไม่ยอมเปิดด่าน คือเขมรเขาก็รู้ว่าญี่ปุ่นญาติดีกับเราอยู่แล้วก็เอาเรื่องนี้มากดดันเราแบบนั้นหรือเปล่าครับ
เคลียร์เลยค่ะเรื่องนี้สบายใจขึ้นเยอะที่รู้ว่าญี่ปุ่นยังอยู่ข้างเรา ว่าแต่สนามบินเตโชเขมรเป็นยังไงบ้างคะ มีเรื่องบันเทิงมาทุกวัน
โอ้โห เรื่องนี้บันเทิงมาก ต้องบอกว่ารัฐบาลเขมรเขาก็พยายามสร้างภาพความเจริญก้าวหน้า ไม่หยุดหย่อน ล่าสุดก็คือการเปิดตัวสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ ชื่อว่าสนามบินนานาชาติเตโช ที่จังหวัดกันดารเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ใช้เงินลงทุนมหาศาลประมาณ 1,500 ล้านถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 55,000 ล้านถึง 73,000 ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็ได้เงินกู้มาจากพี่ใหญ่ของเขาอย่างประเทศจีนนั่นแหละครับ แต่ความพีคมันไม่ได้อยู่ที่ความใหญ่ของสนามบิน มันอยู่ที่พฤติกรรมของชาวเขมร คือพอสนามบินเปิดปุ๊บ แทนที่จะมีนักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารไปใช้บริการ กลับกลายเป็นว่าชาวเขมรทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ คนแก่ พากันแห่ไปเที่ยวสนามบิน เหมือนเป็นสวนสาธารณะหรือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ
จะดูมีคนเยอะๆไหมคะแบบนี้
<laughs> ไปทำทุกอย่างที่ไม่ใช่การขึ้นเครื่องบิน มีภาพออกมาเต็มไปหมดเลย คนพากันไปปูเสื่อ นั่งล้อมวงกินข้าว กินขนมกันในสนามบิน บางคนพกผ้าขาวม้าไปถอดรองเท้าเดินเล่นถ่ายรูปเซลฟี่กันสนุกสนาน ที่หนักไปกว่านั้นคือ มีคนเข้าไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางอาคารผู้โดยสาร จนเพจ Army Military Force บอกว่านี่มันวัดวังเวงแอร์พอร์ตวนารามชัดๆ สนามบินมันใหญ่โตก็จริง แต่เที่ยวบินที่มาลงเนี่ยยังน้อยมากจนแทบไม่มีผู้โดยสาร เลยกลายเป็นที่ว่างให้คนเข้าไปทำกิจกรรมอื่นแทน มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่าสร้างของใหญ่โตขนาดนี้ แต่ถ้าไม่มีคนใช้จริง มันจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่า
นั่นสิคะน่าคิดจริง ๆ เอาละค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายกับปัญหาการลักลอบเข้าเมืองกันหน่อยค่ะ
เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังตามแนวชายแดน ล่าสุดเลยเมื่อวันที่ 12 กันยายนปี
2568 ที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาของเราไปสกัดจับรถเก๋งมาสด้า 3 สีบรอนซ์คันหนึ่งได้ ในรถมีคนขับเป็นคนไทย ชื่อนายปรัชญา สมพงษ์ อายุ 26 ปี และที่น่าตกใจคือ มีแรงงานชาวเขมรซุกซ่อนอยู่ในรถถึง 6 คน เป็นผู้ชาย 3 คน ผู้หญิง 3 คน จากการสอบสวนก็ได้ความว่าแรงงานกลุ่มนี้เคยทำงานก่อสร้างอยู่ที่ปทุมธานี แต่พอเกิดเรื่องตึงเครียดที่ชายแดน ก็ต้องเดินทางกลับประเทศไป พอกลับไปแล้วก็ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ ก็เลยตัดสินใจเสี่ยงตาย ลักลอบกลับเข้ามาทำงานในไทยอีกครั้ง
อื้อหือ คนไทยพามาด้วยนะคะ
ใช่ครับ พวกเขาติดต่อผ่านนายหน้า โดยยอมจ่ายเงินค่าหัวคนละ 4,500 บาท วิธีการก็คือเดินทางมาที่ชายแดน แล้วก็มีคนนำพาชาวเขมรสองคน พาเดินลัดเลาะมาตามป่าตามเขาตามเส้นทางธรรมชาติ เพื่อหลบเจ้าหน้าที่ พอข้ามมาฝั่งไทยได้ก็มาขึ้นรถเก๋งของนายปรัชญาที่จอดรอรับอยู่ แต่โชคดีที่สายข่าวของเราทำงานดีเยี่ยม เลยไปตั้งด่านสกัดจับได้ทันควัน ก่อนที่จะเข้าพื้นที่ชั้นในได้สำเร็จ
แล้วแบบนี้คนไทยที่รับจ้างขับรถพาเข้ามา อย่างนายปรัชญาจะโดนโทษหนักแค่ไหนคะ
คำถามนี้ดีมากเลย อย่าหาทำเด็ดขาด โทษมันหนักมากจริงๆ ซึ่งต้องแยกพิจารณาตามกฎหมายสองฉบับหลักๆ ฉบับแรกคือ พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง ปี 2522 กฎหมายฉบับนี้เอาผิดโดยตรงเลย ในมาตรา 63 ระบุไว้ชัดเจนว่าใครก็ตามที่นำหรือพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร หรือช่วยเหลือด้วยประการใดๆ โทษคือจำคุกไม่เกิน 10 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท นี่คือโทษฐานนำพาเข้ามา
อื้อหือ แค่นำพาก็หนักแล้วนะคะ
ยังไม่หมดครับ ถ้าเป็นการให้ที่พักพิง หรือซ่อนเร้น ช่วยเหลือเพื่อให้เขาพ้นจากการจับกุม อันนี้จะผิดมาตรา 64 โทษเบาลงมาหน่อย คือจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 50,000 บาท แต่ในกรณีนายปรัชญาเนี่ยเข้าข่ายมาตรา 63 เต็มๆ คือเป็นคนนำพา ส่วนอีกฉบับหนึ่งจะหนักกว่ามาก นั่นคือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ปี 2551 กฎหมายฉบับนี้จะถูกนำมาใช้ก็ต่อเมื่อการนำพาคนเข้ามานั้น มันมีเรื่องของการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบนี่หมายถึงอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น พาเข้ามาเพื่อบังคับใช้แรงงานเยี่ยงทาส เอามาค้าประเวณี หรือสร้างหนี้สินที่ไม่เป็นธรรมแล้วบังคับให้ทำงานใช้หนี้ อะไรทำนองเนี้ย จุดตัดสินมันอยู่ที่เจตนานี่แหละ ถ้าเป็นแค่คนรับจ้างขับรถมาส่งเฉยๆ ก็จะโดน พ.ร.บ. คนเข้าเมือง แต่ถ้าสืบสวนแล้วพบว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะเอาแรงงานกลุ่มนี้ไปขูดรีดต่อ ทีนี้เรื่องใหญ่เลย จะโดนข้อหาค้ามนุษย์ ซึ่งโทษในมาตรา 52 นี่หนักกว่าหลายเท่าตัวเลย ถ้าเหยื่อเป็นผู้ใหญ่ โทษคือจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 12 ปี และปรับตั้งแต่ 400,000 บาท ถึง1ล้าน2แสนบาท แล้วถ้าเหยื่อเป็นเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โทษก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีก
ต่างกันเยอะมากเลยค่ะ ทั้งโทษจำทั้งโทษปรับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำอาชีพนี้เพราะเห็นว่าได้เงินง่ายๆ ต้องคิดให้ดีๆ เลยว่ามันไม่คุ้มกันเลยแม้แต่น้อยครับ
กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีค่ะ